หนึ่ง สอง สาม สวยไหมสหันมาให้ดูหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่อันดาค่ะ วันนี้จะมาพาปั้นนางฟ้า แต่ไม่ใช่นางฟ้าธรรมดานะ เพราะเป็นนางฟ้าเรืองแสง จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ วันนี้คุณแม่ใช้ดินโพลีเมอร์นะคะ ที่มีชื่อว่า glow in the dark หรือว่าดินเรืองแสงนั่นเอง มาเริ่มปั้นหัวกันค่ะ ปั้นเกือบจะกลมเลยนะคะ แค่บีบตรงปลายคางให้มันมนลงมาเล็กน้อย แล้วก็มาปั้นผมค่ะ ใช้ดินสีน้ำตาล บีบลงไปให้เป็นแบนๆกลมๆค่ะ นำมาติดกับหัวเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาทำผมเปียกันค่ะ ปั้นดินให้เป็นเส้นนะคะ 3 เส้น แล้วก็นำมาถักเหมือนเปียจริงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายด้านบนออกนิดนึงค่ะ แล้วก็นำมาติดกับผมด้านหลังได้เลย ปั้นผมด้านหน้าค่ะ ปั้นดินให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็บีบให้แบนนำมาติดได้เลยค่ะ ใช้อุปกรณ์มาขีดเส้นให้เป็นเหมือนเส้นผมนะคะ จะได้ดูสวยขึ้น แล้วก็มาปั้นเสื้อกันค่ะ ใช้ดินสีชมพูปั้นให้เป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาปั้นกระโปรงค่ะ ใช้ดินเรืองแสงนะคะ ปั้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ปั้นกระโปรงชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ใช้ดินสีชมพูปั้นให้เป็นสามเหลี่ยมที่เล็กกว่าเดิมค่ะ แล้วก็กดปลายลงไปให้มนๆนิดนึง ใช้อุปกรณ์ช่วยขีดเส้นนะคะ แล้วก็นำมาติดได้เลย ปั้นแขนค่ะ ก็ปั้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ 2 เส้นนำมาติด ส่วนขาก็ปั้นเหมือนแขนเลยค่ะ แค่เพิ่มดินสีชมพูมาติดเป็นเหมือนรองเท้า หลังจากนั้นก็ติดตาแล้วก็เติมปากค่ะ ปั้นวงแหวนมาติดที่หัว แล้วก็มาปั้นปีกกันค่ะ ปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยม2อัน นำมาติดด้านหลังได้เลย เพิ่มความน่ารักด้วยการปั้นดอกไม้เล็กๆนะคะ มาติดที่ผมค่ะ เท่านี้ก็จะได้นางฟ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรืองแสงแล้วจะเป็นยังไง
อันดาคะ คุณแม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เทเดน ไม่แค่นั้นนะ เดี๋ยวคุณแม่จะปิดไฟให้ดู หนึ่ง สอง สาม สวยไหมสหันมาให้ดูหน่อย
เวลาเรืองแสงก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ